สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่น่ารัก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle By Joy นะคะ วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ หลายๆคนบอกว่าพี่จอยเข้าสวนแล้วไม่เห็นถ่ายสวนมา ถ่ายภาพสวนยางพารามาให้ดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เป็นภาพของ ในสวนนะคะ วันนี้พี่จอย ให้คนงานมาเก็บยางกันนะคะ ตอนนี้คนงานกำลัง กินข้าวกันอยู่นะคะแต่พี่จอยจะพามาเก็บ ชมบรรยากาศรอบๆของสวนนะคะ นี่ค่ะ ในสวนคนงานเขาก็ตัดหญ้าไปบ้างแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศกันนะคะ ในสวน ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถเข้ารถออกนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆสวนนะคะ ในสวนก็จะกว้างมากนะคะ กว้างมากๆ เพราะว่าพี่จอยจะ พาชมไม่ถึงนะคะ ก็อยู่ประมาณ 80 ไร่นะคะ เดินไปดูรอบๆนะคะ ตอนนี้คนงานเขาเก็บขี้ยางเสร็จแล้วนะคะ เก็บบรรจุใส่ในกระสอบนะคะ ก็จะด้านนี้ก็จะเป็นเนิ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 นขึ้นไปหน่อยนะคะ รอบ นี่ค่ะ นี่ค่ะขี้ยาง ตรงนู้นก็จะเป็นปากทางเข้านะคะ เพราะว่าสวนของพี่จอยจะเข้าได้สองทางเนาะ จะเข้าได้สองทางแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังถนนอบจ.นะคะ แล้วด้านหน้าก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะออกไปเป็นถนนดำเนาะ นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ ต้นยางจะสูงใหญ่มากนะคะ สูงสูงมากๆเลยนี่ค่ะ กลับไปด้านเดิมเนาะ นะคะ พี่จอยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะคราวนี้ วันนี้มันครึ้มนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะฝนจะตกนะคะ ตรงนี้คนงานก็จะเริ่มเก็บ ยางก้อนกันนะคะเดี๋ยวพี่จอยจะไปขายนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าราคายางเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ ให้ดูต้นทุเรียนนะคะ ตัวนี้เริ่มโตแล้วนะคะอันนี้พี่จอยปลูกนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะพาไปลงไปดูกันดีกว่าเนาะ
เรียนข้างล่าง
นะคะ แล้วก็ดูสวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูต้นทุเรียนด้วยอันนี้ลงมาอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็ถนนนี้ไปอีกด้านหนึ่งนะคะไปลง ออกถนนดำนะคะ ถนนสายหลัก ด้านหลังก็จะเป็นถนนอบจ.นะคะเพื่อนๆ ข้างล่างแล้วก็ข้ามไปอีก ก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสวนของพี่จอยเหมือนกัน จริงๆแล้วปลูก ทุเรียนไว้หลายต้นนะคะหลายต้นแต่ว่ามันอยู่ข้างล่างพี่จอยก็ จะพาดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ เขาตัดหญ้าเรียบร้อยเลยนะคะค่ะมาคราวนี้นะ ไม่รกนะคะไม่รก เขายังชั่วหน่อยเนาะ นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะพา เพื่อนๆลงไปดู ต้นทุเรียนนะคะ ตรงนั้นก็มีต้นหนึ่งนะคะ ถนน ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะเพราะว่า ฝนมันตกมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะบริเวณของสวนนะคะ ค่ะ ทางนี้รถก็ขึ้นได้นะคะแต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยรถ ต้องรถโฟร์วีลนะคะ ถ้าเป็นรถธรรมดาขึ้นลำบากลื่นนะคะ อันนี้จะเป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ถนนในสวนของพี่จอย ที่เป็นถุงๆก็คือขี้ยางก้อนนะคะที่ เราเตรียมจะเก็บแล้วก็เตรียมไปขายนะคะวันนี้ถามเข้ามาแล้วนะคะ ราคาขี้ยางก้อน กิโลละ24 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่ายังดีนะเพราะว่าครั้งก่อนพี่จอยมาได้ขาย23 บาทนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกบาทหนึ่ง24 บาทเนาะ นี่ค่ะมาแล้วนะคะต้นทุเรียนสูงแล้วเย่เย่เย่นะคะ นี่นี่โตแล้วทุเรียนที่พี่จอยปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ต้นทุเรียนสวยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบสวยด้วยนะคะทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบสวยนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากมายเลยนะคะเพียงแต่ว่าพี่จอยก็ใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้คนงานเขาดูแลนะคะ ตรงนี้มีต้นเดียวนะคะ ข้างล่างพี่จอยเคยปลูกสตอไว้นะคะแล้วก็คุณเฮียเขาสตอก็โตแล้วนะคุณเฮียเขาไม่รู้เขาจำไม่ได้เรียกอะไรยังไงไม่รู้เขาไปเผลอตัดนะคะ ข้างล่างนะคะจริงๆแล้วจริงๆพี่จอยปลูกสตอด้วยนะ มาคราวหน้าพี่จอยจะต้องเอาทุเรียนมาปลูกอีกแล้วก็สตอมาปลูกอีกนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็มีนะคะทุเรียนแต่พี่จอยไม่พาไปดูแล้วนะคะ ให้ดูต้นนี้นะคะทุเรียน สวยมากเลยนะคะกำลังโตเลยนะคะ ต้นนี้ปลูกได้มา3 ปีแล้วนะน่าจะ3 ปีแล้วล่ะนะคะ ตอนแรกๆจะไม่รอดนะคะ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วนะคะเชื่อแล้วว่ารอดจริงๆนะคะน่าจะ2 ปีกว่านะคะไม่ถึง3 ปีนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ จะขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะพามาดูต้นทุเรียนนะคะจริงๆข้างล่างนะคะข้างล่างพี่จอยก็ปลูกทุเรียนไว้อีกนะคะเพื่อนๆพี่จอย ไม่อยากลงไปนะคะไม่ลงไปเนาะ ค่ะ พี่จอยจะพาขึ้นไปข้างบน นะคะ ในสวนยางมีเห็ดนะคะมีเห็ดโคน แต่คนงานบอกว่าเก็บกินหมดแล้ว เจ้าของสวนอด เพราะว่าเรามา ไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ